คุณชายเนี่ยสื่อสารความรู้สึกความการดำรงชีวิตการมีชีวิตในครอบครัว สื่อออกไปมากๆครับ
ครับ
เพื่อสังคมครับ
ผมก็ผมบอกว่าการที่ผมเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งคือมาจากพื้นฐานของชีวิตนะครับที่แม่ผมเป็นคนสู้ชีวิต
ครับ อืมอืมอืม ครับ
เพราะว่าชีวิตของของของเราตอนที่เรามีกันสามคนแม่ลูกผมแม่แล้วก็น้องสาวแล้วก็เจ้าหมาตัวผัวเมียคือมันเป็นชีวิตที่ยากจนนะครับแต่ว่าแม่ไม่เคยโลภนะครับ
อืมอืม ครับ
แม่ไม่เล่นการพนันแม่ไม่เสพอบายมุขแม่มุ่งมั่นทำงานขายผัดไทยผัดไทยชุดจานของแม่เนี่ยไม่เคยโกงเขามาสั่งผัดไทยสิบจานแม่ก็ใส่ไข่สิบฟอง
อืมอืม ครับ อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ไม่เคยโกงแล้วก็พวกเครื่องปรุงอะไรแม่ทำอย่างดีเลยเตรียมพร้อมทำความสะอาด
อืมอืม อืม
มันมันมันทำให้ผมตอนที่เป็นวิศวกรเป็นผู้บริหารในบริษัทเอกชน
อืม ครับ
ตอนที่เป็นวิทยากรไปอบรมให้กับหน่วยงานภาครัฐเอกชนเนี่ย
ครับ
มันได้แนวคิดตรงนี้มาใช้ในการทำงาน
อืมอืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นแม่แม่แม่จะเป็นเป็นพื้นฐานที่ดีมากเลยนะครับสอนให้เรารู้ว่าทำงานอย่างมืออาชีพ มีชีวิตอย่างพอเพียง พอพอมีตรงนี้ปุ๊บพอผมมาทำงาน มามีครอบครัวตรงนี้มันก็ตามมาครับ
อืมอืม ฮะ
มันก็ตามมา พอดีแม่ผมเนี่ยก็เป็นคนที่สนใจงานศิลปะเย็บปักถักร้อยอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
ชอบฟังเพลง
อืม
มันก็กล่อมเกลาเรามาครับผมก็เป็นคนที่
อืม
ละเมียดละไม
อืมอืมอืม
มีมีมีถ้าเกิดเป็นภาษากวีก็บอกว่ามีสุนทรียภาพใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมครับครับ
ชอบ ชอบฟังดนตรีชอบอ่านหนังสือชอบเขียนกลอน
อืมอืม
เขียนเสร็จแล้วก็เอาไปสอนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำมาแล้วก็ผมมองว่าศิลปะเป็นสิ่งสำคัญครับคุณลุงครับ
ครับ ครับ ครับ
ศิล